สบายดีพี่น้องสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน พอกับเขยหล่าคือเก่าพ่อแม่พี่น้องพอกันในวันที่สามสิบ เดือนตุลาสองพัน ยี่สิบห้าพี่น้อง
ถ่ายคลิปถ่ายคลิป มันจะเปิดประตูให้ต่อเอ้ย
ตอนนี้พากันเกี่ยวข้าวจ้าวพี่น้อง เก่าให้
อ้วนมันได้ยินว่ายังไงนี่นะ
แต่บ่ฮู้ว่าสิแล้วบ่แล้วเนาะแต่ว่าข้าวเก่าให้เฮาก็แล้วไปละสองให้ แล้วไปสองให้น้อย
ผมพาลุงพูดเรื่อง
ตัวเดียวนะสองให้น้อย ตัวยั่งอีกมีแต่ให้ น้อยให้ใหญ่ปนกัน ข้าวจ้าวพี่น้องพอดีสุกพอดีงาม
ไอ้ก๊อตไปใส่มันนี่นะ
ไอ้ก๊อตไปโรงเรียนเข้าโรงเรียน
แม่ก็จะมาสวยหน้าว่ามัน
ไอ้ก๊อตบอกว่าเกี่ยวข้าวอยู่ ไถ
มาเปิดมาดำมาเปิดมาเปิดมา เมื่อนี่ก็ให้ประกวดเฮ้ย
หมักบวบหลายหลายประดามเอ้ยบอกให้แกล้งมาไหม โอ้ย
เพื่อจะหาได้อยู่
เจ้าสิไปเห็นยังสินะ
บางอย่างยุ่งแห่งกะลาย
เจ้ามันเบิดเด้อค่ะเบิดยามเด้อค่ะ ฮะ
เดี๋ยวมา
ฮะ เฮ็ดปวก จักว่ายังบ่รู้เรื่อง
บ่ลงน้องเขา
เออ โอ้บ่ บ่อยากเข้า
อ้าวโตบ่เอิงนี่เขาเอิง
อืม
มีหอยใส่บ่
บ่มีแหละ
ฮะมันไปใส่หยังมันสิไปแซ่บ
โตก็บ่ได้อุ้มเท้าเห็นน้องโต
โอ้ย ผู้นี้แล้วอุปกรณ์สิงมป่า
เอ็งว่าหมอห้อยเองน่ะตายเลยน้องแม่นะ
เหม็นบ่
จ้าเห็นมันโกง
เป็นน้ำประปาแล้ว
มันบ่เข้า
ใช่เป็นน้ำหนอง
บ่อยากเข้าไปได้
เฮ็ดหยังเฮ็ดหยังนะ
น้ำหนองขี้ตมไปแล้วฮะ
ใครแต่แถวนี้มันยืนนี่ แต่ให้นี่ยืนอยู่แต่มีหยานี่ เลือกเอาได้
เลือกให้ของเขาค่ะ
สสมันผ้าบ่ได้ได้อยู่ได เขาเกี่ยวบัดเด็กน้อยเกี่ยวเขากำหมดนะ
เลือกเด้อหญ้าเด้ออย่าตัดเอาได้
ผู้ พอมโมโนหรือมลัง
หญ้าหญ้าอย่าตัดเอา
เต็มเลย
เลือกหญ้าเลือกหญ้าลูกสิพาไปใส่เดี๋ยวนี้
บ่เอาหญ้าเด้อ ผาดเจ้าของนี่แหละผาด
บ่แล้วมัน บ่ได้ออกได้ ขนาดเราบ่เลือกแต่เห็นบอกปั้น
บ่
แฟนใครมา
เจสอน
ถ้าเลือกยาแม่ผมเองนะ เนี่ยผมเอง
เอาอันนี้ออกนะนักนักเลย
สอบนะ
สบายดีพี่น้อง
บ่มาบ่
อืม
แต่ว่าแต่ผู้สาวจะให้อ้วนจีบซะหน่อย
เกี่ยวในคางลานพี่น้องข้าวเจ้างอดชุดท้าย ปีหน้าพุ่นเลยสิพ้อกันใหม่ แต่
อีน้อย
แล้วอยู่ดอกมื้อนี้เนาะ
มาละอย่าไปกินนะน้ำเย็นแห้งนะลูก
แล้วอยู่ดอกมื้อนี้เก้าให้หนึ่ง เพื่อสักคำ
แล้วกับเบิดมือเนาะ
อืมอันนั้นยังว่านะ บ่มีการพักเที่ยง
มันสิผักอีกเนาะ
บ่แล้วจงพักเทื่อเดียว
บ่ได้เอาดอกเทียงมันสิไปยากำเขาลง
ไปให้ใหญ่บ่บัดนี้
มามาไม่ใหญ่พี่ ไปลงน้ำเขาได้
เอาเถอะเราอยากลงใกล้ผัวเราดิจ้ะ
บอพี่ไม่ลงแต่ลูกพี่
เอา
เออ ต่อจากข้อมือแล้วน้ำเนี่ย
อืม ใกล้ก็ร้ายก็ซ่าได้เกี่ยวเขานี่
มาไปบอก
มันระแวงกันนี่ <laughs> ย่านเกี่ยวถือกัน
เฮานี่ได้จะสอบ ไอ้ล่างขึ้นมาเทิงพี่อย่าไปใกล้เขามามามา
อืม <laughs>
แล้วมาไปว่าเทียงกันนะกู
เอากันย้อนนั่นแหละจังอยากอยู่ใกล้กัน
กูนี่ว่าออกค่ะ
พอได้เถียงกันนี่แหล้ว
ใบมันกินสิ หมักคือยังอยู่ในปากอะ
พอได้เถียงกันใช่ว่ามัดเขาไม่ใหญ่
บ่ปิ้งไว้ซื่อๆสวยเขาจะจะสิมาปั่นตัวนี้แล้วซะก่อน
โดย
เขาสิปั่นตัวเขาขาว
อืมอัน
อันนั้นเขา เขาจังลูสู้เลยสิ
อารุโซ
อันนั้นพอการว่า
เออเขาโลโซที่สูงๆนะบ่
ชุ่งๆแล้วไปตักตาก
อันปัวเฮาเคยใช้แต่เก่านะเฮ้ย
แม่ได้แล้ว
พวกงามเลยเนาะ
งามยุคมันมักนะ
ห่วงใหญ่
น้ำแต่มันจะเป็นเขาแข็ง
ห่วงมันใหญ่ ได้หลายได้เขาอันนะไผใช้ก็
แล้วเขาสิเขาสิปั่นขาวขาว
โดย
ขาวขาวแล้วเขาก็ต้น เอาเลยแม่แล้วแล้ว แม่ได้อาหารดีมื้อนี้
ยังไม่ไง
สุเฮ็ดบด
มันคือกัน
เฮ็ดบดล้างดาบจำผิดพอดีงุ้มมาเลยพอดีสุก
ซื้อบ่
ฮะ ซื้อไม่ได้เลย
อ่ะสวัสดีกินปลาลุง อิ่มแล้ว ลุงให้กินอยู่บ่ เออ โอ้
อย่าเล่นชับเอ้ยเด้อ
อันนี้ก็ ปลาดำ ปลาดำสุกแบ่งมาให้
เออ
ตัวแกงมันคืนของแม่อีมิน
เออตัวแกงนะได
เพราะว่าแกที่เดิน เห็นคือเป็นที่แบบที่แบบ
อืม
บ่ผ่านบ่
เจ้ามันก็บ่แซ่บ
อืมเด็กประเด็กบ่ด้วยเนาะ
แกง อืมถ้าปลาแดกบ่แซ่บเห็นมันก็บ่แซ่บ
บ่แล้ว
แกงหน่อไม้ อิหยังคือกัน
เฮ็ดหยังก็บ่แซ่บ
คันปลาแดกแซ่บนี่แซ่บมันนัวเนาะแม่
แม่นถ้าประเด็กนัวนั่นเนาะเฮ็ดหยังก็พอกินได้ ถ้าประเด็กบ่แซ่บบ่เฮ็ดหยังก็บ่แซ่บ
ระวังเรือมันไปหาเก็บเขาเลย ยัง
เฮ็ดหยังเฮ้ยตัวเฮ็ดหยัง ตัวเฮ็ดหยัง หือ ห้ามเฮ็ดหยังลูก ไปใช้บัดนี้ อย่าเล่นไม้นะมันสิถืกหัวตัวเองนะ อย่าไปอย่าไปมาแม่
ครับมาเด้อพี่น้อง
ที่อะไร ไม่ถูกสักคำ
นี่เกียวข้าวเจ้าเราเองครับผม
อืม
ลงเกือบทั่วหัวเลย
ปาดหน้าหน้าไผอันไว้เฮ็ดข้าวปลูกห่วงใหญ่หนึ่ง
อ้วน
เออ
อ้วนมันชอบอยู่แล้วจงไว้กระปุก
เออ
เมื่อวานเกียวของเกียร์สายไว้ตั้งหลายกอ
อะไรฮะโยฮะโยปฏิปฏิที่อะไร
เออ
เกียวไม่ได้ดูข้างหลัง
โอ้ย
คน เอามา
ให้นี่พอมีแต่หญ้า คันเกี่ยวบางบ่ได้ได้ดิ เกี่ยวมุนหมด
ขายมันขายทั้งนะ
โอ้มันยังบ่อยากสุกคักปานใด
บ่ได้เนาะ
อืมพาดมันสิหล่นให้เฮาอยู่บ่นี่หึ
จักกุกก็ยังอยากเที่ยว
โอ้มันมันก็บรุนมันก็รุนแต่หมาเขาซุกคนน่ะ
อืม มาเขาลุ่นกระบะแป้ง
ตัวเขียวมันก็มีขาวกันได
เออมันก็
เขาแต่มันบ่เต็ม
มากบอลมันบอก มันทันเต็มค่ะคันนี้
เอาดูนะเดี๋ยวผมไก่กินมัน
อืม ปลาไว้ก็ไก่กิน
ลงบ่ได้เตี้ย
อืมเฮาก็ปาไว้จักสามสี่แดด
อืม อันนั้นก็ปลามัน
สามสี่เดือนแล้วมื้ออื่นก็มัดมันแห้ง
อืม โอ้โห แล้วก็เอาขึ้นไปไว้ให้มันลมพัดอีกสามสี่มื้อจังพาด
เอามันนั่นน่ะบ่
คันว่าไปมัดแล้วพาดมันบ่หล่นดอก
แล้วเขา
เออมันหยาบข้าวคุมื้อนี้มันบ่คือข้าวแตะกี้
รอแต่ฮับจั่วจั่ว
เออข้าวพันแพน่ะเนาะ อันนั้นน่ะ พอแต่หิวขนาดคนยังหล่นไปจากๆข้าวคุมื้อนี้โอ้โหย หยาบข้าวคุมื้อนี้ใช้พันธุ์หยังก็ได้ ยังไม่ใหญ่
มุนตัดหญ้า
มันก็ใหญ่โพด ข้าวคุมื้อนี้ตีอยู่ตึมๆออกเทื่อละห้าหกเมตร
ว่ามันบ่แม่นอันนั้นเลย
มันใช้พันธุ์หยาบของใช้พันธุ์นี่
กี้กะ เล่นบ่เขาอีเตี้ยทางยามห้าหยาบใส่เติบเติมก้ระบอกกันเลยตี
โอ ย
ใช้พันธุ์ใช้อันรถคู่มือนี่มันบ่แม่นใช้พันธุ์ใช้แรงคน
ตะกี้นั่นเขาจะข้าวตะกี้เขาเรื่องแก้วเขาพัดอุบลนั่นตีจะบโป้งสมัยเด็กว่า
อืม
หากอะไรแล้วจะกี้พัด
คุมื้อนี้เขาคือบ่ใช้เนาะ
ฮะ
เขาคือยาแหละเนาะ
ปลาแต่เฮิงเลยเนาะไม่ใช่เนาะพันบนกันเนาะ
โอ้ยใครกับปลาบ่ บ่มีเลยนะเขา
พันอุดรเขาอะเนาะมีไปเกาะเป็นดอน
พัดอุดรตะกี้น่ะเด้ เป็นงูนอยู่ว่ะคนมันสิได้น้อยได้พัน
มันละเปลี่ยนไปพันธุ์ใหม่เรื่อยๆเนาะ
เขาก็หาเห็นบอกเขามันออก
เออแล้ว
คือว่าแล้วคันพันธุ์เก่าบัดมัน
มาใหม่
จือดินแล้วมันพอบ่งามเพราะว่า
แล้วคุณมื้อนี้ถามฮับเขาพัดเก่าน่ะบ่มีสิไปเอา
บ่มีข้าวพันธุ์แพก็บ่มีแหล้วเนาะ
อืม เขา
ข้าวงั้นก็เริ่มสิหมดแล้วจักว่าหมดแล้วบ่จักเลย
เป็นงูนเนาะเขาพันแท้แต่มันงาม
นี่ทางใต้อยู่นะเขาจะ
โดย มันถือกล้องเอื้อยเด้อ ข้าวเจ้าเฮาแตะกี้ก็สีแดงเนาะ
เออข้าเจ้าแดง
เออข้าวเจ้าแดง
เรียนมันตายดับเปิดระบบข้าเจ้าแดง
เออบ่มีบ่เห็นแล้วแม่ใหญ่เอ้ย
ไปกับฟ้าไปกับฟ้า
เดี๋ยวนี้มีแต่ข้าวเจ้ามะลิเพราะว่าแต่เก่าข้าวเจ้าแดง
ข้าเจ้าแดงสีกับหอมหวนหวน
โดย เอามาเฮ็ดข้าวปุ้น
อ่า เจดีหาเห็ดแนว
ฝาอัดเนี่ยนะ
บ่มีสำหรับข้าเจ้าแดงน่ะ
โดย ตะกี้อยู่เฮือนก็ใส่เลย
เออในเฮือนบริษัทที่น่ะ
เออ ใส่อยู่ตลอด
เพาะหัวค่ะ
คลิปนี้ก็ขอลาก็เด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พบกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่าสบายดี